สวัสดีทุกท่าน ทีมช่างเพิ่นก็ยังคงตีแบบอยู่ในขณะเดียวกันเพิ่นก็พักเที่ยงกินข้าวได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้นะแม่ให้นั่งกินข้าวดีๆนะแม่พากันนั่งแต่อยู่ในป่า เออ
โอ้ผมหลายขนาดนี้
เออ
ลึกเลย
นี่กำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ดิแกงไก่มื้อนี้ เออ เออนั่งกินให้มันกลืนลงท้องคักๆนะ <laughs> เออ แต่หนูเฮามีกับข้าวของเฮาอยู่ได อย่าไปญาติเขาเด้เดี๋ยวเขาบ่อิ่มเด้ <laughs> เออนั่งเล่นซื่อๆเนาะ เออกับข้าวเฮามีอยู่อันปูนเอาเท่าใดนะปูนสิได้จองไว้ สองคิวครึ่งเนาะ
รอรถ
มื้อเช้าเนาะ เออมันจังบ่กดดันหลายเนาะ
มันเล็กแล้วมัน
เออบ่แล้วก็บ่บ่จักแล้วมื้ออื่นก็ยังว่าเท
แล้ว ที่ช่วงบ่ายผู้ปั่น
ฮัลโหลครับ สั่งปูนซีแพ็คแน่
ม่วงกระโถกระโถ
เอาพรุ่งนี้ จอง
พรุ่งนี้ตอนเช้าวะ
จ้าสองคิวครึ่ง
หินอะไร
เอาหินอันอันอันหินแม่น้ำมาละ
หินกรวด
จ้า
สองคิวครึ่ง
ครับ
ส่งไหน
ส่งบ้านโนนรุ่งเรือง สำนักสงฆ์
อยู่วัดเหมือนเดิมเหรอ
จ้าสำนักสงฆ์ใหม่ชัยมงคลเบอร์โทร
เดี๋ยว สำนัก สงฆ์
ใหม่ชัยมงคล โอ้
เบอร์โทร
ธนูนี่ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดแปดหนึ่งศูนย์
แปดแปดหนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
จ้า
จ้า
เออเอาสำนี้ละ
จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโทรไปหาจ้า
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเรียบร้อย พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน อืมมันจะได้ไม่รีบเกินเพิ่นว่าสิเทตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็สิวัดฟ้าวโพดแล้ว เออเอา นี่ทุกท่านมีมาหินอ่อนแล้วก็ไข่แน่อ้วนคัน เออผู้ใหญ่ใจะดีก็จะได้บุญหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเวลามีญาติโยมมาบัดเขาสินั่งได้เนาะ
มันหัวอันนี้
เออนั่งพักได้พี่น้องเอ้ย
ไหวนู่น
อยู่นี่นี่ร่มมัดมือพี่น้องเอ้ย ร่มไปจนถึงบ่ายพุ่นละ เออตอนแรกเพิ่นว่าสิวางไว้พุ่นมันแดดฟังพุ่นผมก็เลยให้วางไว้นี่ เออ อยู่ตรงเครือไม้พอดีพี่น้องเอ้ย สบายขนาดเลย เออเอา สบายสบาย เอออยู่ตรงนี้ดีแล้วนี่มีโฮมไม้มีเครือไม้นี่ เครือไม้นี่ก็พอดีเลย เออ เอาคักปันยัง ถ้าสมมติในอนาคตถ้ามีอีกชุดหนึ่งก็คือสิเอาไว้เจ๊พุ่นละพี่น้องเอ้ยมองพุ่นละ อืมมองพุ่นอะเอาไว้นั่งเพราะว่าแถวนี้รู้สึกว่าร่มมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เออร่มมันก็จะมีตรงนี้ที่มันหนาๆจังหน่อยนะ นี่ตรงนี้ พอดี เออจะมีร่มตรงนี้นะท่านนี่ เออตรงนี้นี่ ถ้าสมมตินะในอนาคตถ้ามีอีกชุดหนึ่งก็คือไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ตรงนี้ร่มดีนี่ อยู่ตรงหน้าศาลนี่ ตรงนี้ร่มสุดยอดเลยนี่ เออ แต่หนูได้มองนอนพักเที่ยงแล้วบัดนี้ <laughs> สบายเลย นะเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวเหมือนกันนะพี่น้องเอ้ยกำลัง กำลังรังสรรค์เมนูอยู่ เอออันนี้ตอนนี้ยังไม่เที่ยงนะสิบเอ็ดโมงเท่าไหร่ไม่รู้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดอ่าเหลืออีกสองนาทีเที่ยง อืม โอเคนะฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน ทีมงานเราก็รอทานข้าวเที่ยงอยู่สวัสดีครับผม